คุณพ่อคุณแม่ ค่ะ Good morning ลอยกระทง Day โอเค เมื่อวานนี้เด็กๆได้เรียน เรื่อง กระทงใช่ไหมคะลอยกระทง ก็จะมีอะไรคะคำศัพท์ในเพลง เรียนรู้คำศัพท์ เด็กๆจำได้ไหมคะน้ำ river พูดตามค่ะ river โอเค โคมลอย lantern lantern โอเค นะคะ เด็กๆก็จำได้แล้ววันนี้ก็จะมีนิทานเรื่องทำไมถึงต้องลอยกระทงมาฝากเด็กๆนะคะ เด็กๆน่ารักทุกคนเลย เด็กๆพอฟังแล้วเด็กๆก็ต้องจำชื่อนะคะ น้องในนิทาน เดี๋ยวคุณครูจะถามคำถามในนิทานเช่นเคยนะคะ เป็นการฝึกภาษาให้กับเด็กๆค่ะ ฟังได้เลยนะคะ
เอ๊ะ พี่กล้วย นั่นยายกำลังทำอะไรอยู่หรอ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน งั้นเราไปถามยายกันเถอะ ยายครับ ยายทำอะไรอยู่เหรอครับ
อ๋อ ยายกำลังทำกระทงอยู่จ้าเด็กๆ
แล้วทำกระทงไปทำไมคะคุณยาย
ก็วันนี้เป็นวันลอยกระทง เป็นวันที่เราจะต้องมาขอขมาพระแม่คงคา ที่พวกเราได้ล่วงเกินท่าน โดยการทำให้แม่น้ำสกปรกไงจ๊ะ
แล้วต้องลอยกันทุกคนไหมครับยาย
ใช่จ้า คนไทยทุกคนจะต้องลอยกระทง เพราะเราทุกคนต่างก็ได้ใช้ประโยชน์จากสายน้ำ
งั้นยายช่วยสอนเราทำกระทงได้ไหมคะ
ได้สิจ้าเด็กๆ ก่อนอื่นเราก็ต้องนำต้นกล้วยมาตัดเป็นท่อนแบบนี้ จากนั้นก็นำใบตองมาพันปิดเป็นรอบกับด้วยไม้ก้านมะพร้าวแบบนี้ จากนั้นก็นำใบตองมาพันเป็นกลีบแบบนี้จ้า แล้วก็นำไปเสียบที่ตัวกระทง ประกอบกันให้เป็นรูปดอกบัวแบบนี้จ้านำธูปและเทียนมาปักไว้ตรงกลาง เท่านี้ก็สามารถเอาไปลอยน้ำได้แล้วล่ะ
เย้ ของใบตองเสร็จแล้ว สวยไหมคะ
สวยมากจ้าหนูใบตอง
ของผมก็เสร็จแล้วครับ
เก่งมากเลยเด็กๆ เดี๋ยวตอนเย็นเราเอากระทงไปลอยพร้อมกันนะ
ครับ
ค่ะ
ว่าแต่ยายครับ แล้วใครเป็นคนทำกระทงเป็นคนแรกล่ะครับ
เล่ากันว่า นางนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์ สนมเอกของพระร่วง เป็นคนคิดค้นประดิษฐ์กระทงดอกบัวขึ้นเป็นคนแรก แทนการลอยโคม
เออเปิดเสียงไม่ได้
เมื่อสมเด็จพระร่วงเจ้าได้เสด็จผ่านชลมารคทอดพระเนตรกระทงของนาง
เปิดเสียงไม่ได้
นี่เปิด
นพมาศ ก็ทรงพอพระหฤทัย จึงโปรดให้ถือเป็นเยี่ยงอย่าง และให้จัดประเพณีลอยกระทงขึ้นเป็นประจำทุกปี นี่ก็เย็นมากแล้ว ยายว่าเราเอากระทงไปลอยกันดีกว่า
พอเปิดเสียงมันก็ไม่
ดีเลยค่ะคุณยาย
ไปกันเลยครับคุณยาย
You are
ก่อนที่เราจะลอยกระทง เราก็ต้องอธิษฐานขอพรและขอขมาจากพระแม่คงคาก่อนนะจ๊ะเด็กๆ
ค่ะคุณยาย
เอาละ อธิษฐานเสร็จแล้วก็ลอยกระทงลงสู่แม่น้ำได้เลย
พี่กล้วยดูสิ กระทงของใบตองไปโน่นแล้ว
กระทงของพี่ก็ตามกระทงของใบตองและคุณยายไปเหมือนกัน
จำไว้นะเด็กๆ แม่น้ำมีส่วนสำคัญต่อการเกิดและการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิต เราต้องช่วยกันใช้น้ำอย่างมีคุณค่า
ครับคุณยาย
เรากลับกันดีกว่านะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆฟังนิทานเรื่อง ทำไมต้องลอยกระทงเด็กๆสงสัยไหมคะทำไมถึงต้องลอยคะ เพราะอะไรต้องลอยกระทงนะ อ๋อรู้แล้วลอยกระทงเพื่อขอบคุณพระแม่คงคานะคะเพราะเราใช้น้ำทุกวันเราก็เลยต้องขอบคุณนะคะแล้วในนิทานจะมีเด็กอยู่สองคนชื่อว่าพี่อะไรคะ พี่กล้วยกับน้องใบตองนะคะชวนกันทำกระทงไปลอย นะคะก่อนจะลอยใช่ค่ะ
ดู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 น้องทุก
เร็วๆครูมาแล้ว
เดินนอนทุกเดียว มองไม่เห็นต้น
ไปลอยกระทง วันนี้วันลอยกระทง คุณครูต้อยก็ทำกระทงเสร็จแล้วเด็กๆทำเสร็จหรือยังคะลองโชว์ให้คุณครูต้อยดูหน่อยเร็ว
โชว์โชว์โชว์
โชว์โชว์โชว์ว้าวกระทงสวยใส่ชุดสวยกันเลย เหมือนกันเลยค่ะ กระทงขอบคุณพระแม่คงคานะคะ ไหนใครอีกโชว์ขึ้นมาเลยค่ะ
เหมือนคุณครูไหม โชว์ชูหน่อยชูหน่อยชูให้ครูเห็นหน่อยชูนี่
น้องละลินน้องอันปัน
ตั้งแต่ยังไง
ว้าวเหมือนกันเลย มี flower ด้วย โอ้น้องอันปัน อิมอิมมาริว้าว ตุ๊กตาสวยมีตุ๊กตาน่ารักมีขนมปังด้วย โอ้ยมีกระทงอันไหนอีกคะไหนใคร ใส่ชุดไทยโชว์สวยๆเลย
รู้แล้วค่ะ
โอ้
ว่า
ยมีใครอีกคะมีใครก็มาคะรายงานตัวหน่อยถือกระทงแล้วรายงานตัวเลยค่ะ
ยืนยืน ยืน
ยู
เดี๋ยวเอากระทงมาเอากระทงมาอวดคุณครูสิคะคุณครูมีกระทงเนี่ยเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นจะไปลอยกระทง
ยู
มีใครอีกคะ มีไหมเอ่ย มีใครมาอีกเอ่ย
พี่เป้
เอาวาง
ชูยู
ลอยกระทง
นะคะ
มีใครอีกคะ อ่ะวันนี้ขอให้เด็กๆก่อนลอยกระทงอธิษฐาน ขอบคุณค่ะพระแม่คงคา ขอให้หนู
คุณค่ะ
สวัสดีค่ะแม่คุณ
ค่ะพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะเรียนหนังสือเก่งๆ
แม่คงคา ขอบคุณค่ะแม่คงคา
ค่ะ
ดีๆครูเขามอง
ขอบ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พระแม่คงคา โอเค วันนี้เด็กๆน่ารักทุกคนเลย สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปลอยกระทงแล้วเด็กๆอย่าก้มต่ำนะคะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวหัวทิ่มลงไปใน ริเวอร์เลยในแม่น้ำเลยนะ ไม่ก้มต่ำไม่ก้มลงไปต่ำให้คุณพ่อหรือคุณแม่ เอากระทงวางที่แม่น้ำหรือจะลอยกระทงออนไลน์ แล้วส่งเป็นคลิปมาฝากคุณครูด้วยก็ได้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ โชคดีค่ะ สุขสันต์วันลอยกระทง บ๊ายบาย
เนี่ย